ในโลกยุคปัจจุบัน งานขนส่งและวงการโลจิสติกส์มีการแข่งขันที่สูงมาก การลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่ง จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขัน
รถรุ่นเดียวกัน วิ่งเส้นทางเดียวกัน แต่ทำไมถึงกินน้ำมันไม่เท่ากัน
ผมอยากได้คนขับมืออาชีพ ไว้ใจได้
อยากให้ลูกค้าเชื่อมั่นในบริษัทของเรา ทั้งเรื่องความตรงต่อเวลา ความปลอดภัยของสินค้า
เจอมาทุกรูปแบบ ขับออกนอกเส้นทางบ้าง ขับเร็วเกินไปบ้าง เกิดอุบัติเหตุทีเนี่ย เสียหายไม่รู้เท่าไหร่
มีรถหลายคัน จะใช้เครื่องมืออะไร ถึงจะบริหารได้คุ้มค่าทุกคัน
เพราะเข้าใจทุกความต้องการและทุกปัญหาของผู้ประกอบการ Isuzu จึงได้คิดค้นและพัฒนา Isuzu Life Cycle Solution ที่จะช่วยดูแลและสนับสนุนผู้ใช้รถ Isuzu ตลอดวัฏจักรการใช้รถแบบครบวงจร โดยหนึ่งในโซลูชันสำคัญที่ถูกออกแบบและพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์การใช้รถในทุกมิติอย่างมืออาชีพ นั่นคือรถบรรทุก Isuzu King of Trucks ที่มาพร้อมระบบเทเลเทคใหม่ เทคโนโลยีโลจิสติกส์อัจฉริยะ เพื่อจัดการและเพิ่มประสิทธิภาพงานขนส่ง ที่จะช่วยลดต้นทุน เพิ่มกำไร
เทเลเทค สวัสดีค่ะ
เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจได้เป็นอย่างดี รถบรรทุก Isuzu King of Trucks ที่มาพร้อมระบบเทเลเทคใหม่ เทคโนโลยีโลจิสติกส์อัจฉริยะ เพื่อการจัดการธุรกิจขนส่งอย่างแท้จริง เหนือชั้นกว่าระบบ GPS ทั่วไป ด้วยการดึงข้อมูลจากตัวรถโดยตรง จึงได้ข้อมูลที่เที่ยงตรง แม่นยำสูง เพื่อการปรับปรุงและเพิ่มทักษะของพนักงานขับรถให้ขับได้อย่างมืออาชีพ เพิ่มประสิทธิภาพให้ธุรกิจ พร้อมฟังก์ชันที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในด้านต่างๆ ให้ข้อมูลที่ครอบคลุม เข้าใจง่าย แม่นยำ ให้ชีวิตง่าย สะดวกสบาย เพราะสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของรถผ่านระบบ GPS บนโมบายแอปพลิเคชัน และหน้าจอเว็บไซต์ และเหนือกว่าด้วยการแสดงสภาพการจราจรแบบเรียลไทม์ รถบรรทุก Isuzu King of Trucks ที่มาพร้อมระบบเทเลเทคใหม่ ช่วยให้ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น พร้อมเสียงเตือนแบบเรียลไทม์ทันทีที่มีพฤติกรรมการขับไม่ประหยัด
รอบเครื่องยนต์สูงเกินไปนะคะ
รถบรรทุก Isuzu King of Trucks ที่มาพร้อมระบบเทเลเทคใหม่ สามารถวัดอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้อย่างแม่นยำ เพราะดึงข้อมูลจากหัวฉีดโดยตรงว่าจ่ายน้ำมันเป็นปริมาณเท่าไหร่ในการวิ่งแต่ละรอบ ที่สำคัญระบบสามารถบอกปริมาณน้ำมันที่เหลือในถังได้โดยดูจากกราฟน้ำมัน โดยระบบจะวิเคราะห์พฤติกรรมการขับในด้านต่างๆที่ส่งผลต่อการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้แก่การใช้ความเร็ว การจอดไม่ดับเครื่องยนต์ องศาการเหยียบคันเร่ง และรอบเครื่องยนต์ที่ใช้พร้อมให้คำแนะนำเพื่อให้ขับประหยัดยิ่งขึ้น สามารถนำข้อมูลไปใช้พัฒนาทักษะด้านการขับประหยัดน้ำมันให้กับพนักงานขับรถได้อย่างง่ายดายพร้อมรายงานประเมินผลผู้ขับขี่ด้านความประหยัดที่วิเคราะห์จากพฤติกรรมการฝ่าฝืนของพนักงานขับรถ โดยหากมีการฝ่าฝืนเกณฑ์ที่กำหนดไว้จะถูกหักคะแนนทำให้ทราบว่าพนักงานขับรถคนไหนมีแนวโน้มที่จะขับไม่ประหยัด โดยสามารถนำไปใช้ในการตั้ง KPI ของพนักงานขับรถเพื่อวัดผลได้อีกด้วย รถบรรทุก Isuzu King of Truck ที่มาพร้อมระบบ เทเลเทค ใหม่เพิ่มความปลอดภัยและช่วยลดอุบัติเหตุด้วยการส่งเสียงเตือนแบบเรียลไทม์ทุกครั้ง เมื่อมีพฤติกรรมการขับรถที่ไม่ปลอดภัย
เบรกกระทันหันเกินไปนะคะ
นอกจากนี้ยังสามารถแจ้งเตือนให้หยุดพักเมื่อพนักงานขับรถขับเป็นระยะเวลายาวนานเกินไปจนเกิดอาการอ่อนล้า
ขับรถมานานแล้วพักสักหน่อยดีไหมคะ
สำหรับรายงานประเมินผลผู้ขับขี่จะวิเคราะห์จากพฤติกรรมของพนักงานขับรถด้านความปลอดภัย หากมีการฝ่าฝืนเกณฑ์ที่กำหนดจะมีการหักคะแนนเพื่อให้พนักงานขับรถเกิดความตระหนัก และลดพฤติกรรมการขับขี่ที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุลงโดยสามารถนำไปใช้ในการตั้ง KPI ของพนักงานขับรถเพื่อวัดผลได้อีกด้วย รถบรรทุก Isuzu King of Trucks ที่มาพร้อมระบบ เทเลเทค ใหม่เพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งยิ่งขึ้นด้วยการจัดการรูปแบบข้อมูลการขนส่งอย่างเหนือชั้นสามารถเห็นภาพรวมทั้งฟลีตได้ในคลิกเดียวสะดวกสบายบริหารงานได้ง่ายขึ้นด้วยรายงานสรุปผู้บริหารที่สามารถแสดงภาพรวมฟลีตได้ถึง 10 มุมมอง เช่นระยะเดินทาง ประสิทธิภาพการใช้รถ หรือพฤติกรรมการฝ่าฝืนของรถทุกคัน สามารถเปรียบเทียบข้อมูลย้อนหลังได้ทั้งแบบรายปี รายไตรมาส รายเดือน และรายสัปดาห์ ทำให้มองเห็นสถิติต่างๆได้ชัดเจน นำไปวิเคราะห์และใช้งานได้ง่ายขึ้น สามารถติดตามการขนส่งสินค้าแบบเรียลไทม์ คาดการณ์ได้ว่ารถจะถึงที่หมายตรงเวลา หรือล่าช้ากว่ากำหนด พร้อมแจ้งเวลาที่คาดว่าจะถึงจุดหมายที่กำหนดไว้ สามารถลดภาระงานเอกสารด้วยรายงานหลากหลายรูปแบบย้อนหลังนานถึง 6 เดือน ช่วยให้บริหารงานง่ายขึ้น ลดต้นทุน และเพิ่มประสิทธิภาพงานขนส่ง เป็นผู้ช่วยอัจฉริยะในงานซ่อมบำรุง เพราะระบบจะแจ้งเตือนผ่านรายงาน พร้อมแสดงรายการซ่อมบำรุงตามมาตรฐานที่ศูนย์บริการกำหนด เมื่อรถใกล้ถึง หรือเกินกำหนดเวลาที่ต้องเข้ารับบริการ สามารถแจ้งเตือนอัตโนมัติทุกครั้งที่มีการฝ่าฝืนผ่านหน้าเว็บไซต์ หรือโมบายแอปพลิเคชัน
จอดติดเครื่องนานเกินไปนะคะ
และสามารถเรียกดูข้อมูลการฝ่าฝืนย้อนหลัง ผ่านรายงานพฤติกรรมฝ่าฝืน รถบรรทุก Isuzu King of Trucks ที่มาพร้อมระบบเทเลเทคใหม่ เพิ่มความมั่นใจยิ่งขึ้น เพราะสามารถตรวจสอบตำแหน่งและสถานะรถแบบเรียลไทม์โดยสามารถกำหนดเขตพื้นที่เข้าออกจุดจอด หรือ Geofence ได้ และรู้ได้ทันทีเมื่อมีรถเข้าหรือออกจากเขตพื้นที่ที่กำหนดไว้ รวมถึงระยะเวลาที่จอดในจุดจอด
ดับเครื่องยนต์แล้ว ระมัดระวังก่อนออกจากรถนะคะ
รถบรรทุก Isuzu King of Trucks ที่มาพร้อมระบบเทเลเทคใหม่ เทคโนโลยีโลจิสติกอัจฉริยะ ครอบคลุมการบริหารจัดการธุรกิจขนส่ง และโลจิสติกในทุกด้าน ช่วยเพิ่มการประหยัดน้ำมัน เพิ่มระบบความปลอดภัย เพิ่มประสิทธิภาพการขนส่ง เพิ่มความมั่นใจ สร้างผลกำไรและความคุ้มค่าให้ธุรกิจตลอดวัฏจักรการใช้งานรถ รถบรรทุก Isuzu King of Trucks ที่มาพร้อมระบบเทเลเทคใหม่ หนึ่งใน Isuzu Life Cycle Solution สุดยอดโซลูชันสำหรับธุรกิจขนส่งยุคใหม่ ผู้ช่วยที่พร้อมจะสร้างสรรค์ธุรกิจคุณ ให้เติบโตตามเป้าหมายที่วางไว้ รถบรรทุก Isuzu King of Trucks ที่มาพร้อมระบบเทเลเทคใหม่ เทคโนโลยีโลจิสติกอัจฉริยะ
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้